สวัสดีครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ เป็นคลิปส่งมอบ ของ Toyota Avanza นะครับ เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งของพี่ชนัทนะครับ เซ็นไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อย ผมรู้สึกว่าผมอ้วนมากอ่ะ พูดไปก็เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ชีวิตจะทำอะไรได้ไหมพี่ จริงๆ แค่พูดยังเหนื่อยแล้วตายตายชีวิต นะ อ่ะ ใครที่พลาดคันนี้ไม่ต้องเสียใจ พี่เห็นนู่นไหม Space Wagon มาแล้วนะครับ สวยมากนะพี่รอเลยนะประมาณไม่เกิน 3 วัน 4 วัน นะครับ เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งเหมือนกันนะครับ เป็นรถยอดนิยมเลย ตอนนี้หายากแล้วอะ เป็น Space Wagon นะ แต่เดี๋ยวผมค่อยให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวรอรถเสร็จก่อนทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ ใครอยากจัดไฟแนนซ์นะครับ ขอให้เอกสารครบ นะครับ อายุงานบรรจุเป็นพนักงานประจำแล้วออกรถได้นะครับ รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะครับ เช่น ค่างวด 3,000 รายได้ 6,000 ขึ้นไป ค่างวด 5,000 รายได้ 10,000 ขึ้นไป ถ้าไม่ถึงขอคนกู้ร่วมนะครับ เช่น ค่างวด 5,000 รายได้ของเรา 5,000 เอาแฟนก็รายได้ 5,000 แล้วเท่ากันมาบวกกันเป็น 10,000นะครับ ก็ออกรถได้แล้ว นะติดเครดิตติด แบ็คลิสต์ออกได้ไหมออกได้ แต่อายุงานต้อง 1 ปีขึ้นไป อยู่บ้านตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างมีรายละเอียดเงินดาวน์ 20% นะครับ ถามว่าออกได้ไหมก็ออกได้นะครับ มีคนค้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ นะอาจจะยากนิดนึงแต่ขอเอกสารครบถ้าพี่สู้ เราก็จะพร้อมช่วยอยู่แล้วนะครับพี่แอนพร้อมผลักพร้อมดัน ให้ออกรถ นะครับ ให้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าพี่แอนดูแล้วสแกนแล้วไปได้แน่นอนก็ขอให้เชื่อพี่แอนแล้วก็ทำตามพี่แอนเถอะครับ ได้ทุกคนนะ เพราะ ผม ไม่รู้ว่าใครที่เคยออกรถไปเนี่ย นะฮะ จะเข้าใจนะครับ จะเข้าใจดีได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือกำลังมีโครงการจะออกรถนะครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับทำงานอีกนิดนึงนะครับ เก็บเงินอีกนิดหน่อยก็ออกรถได้แล้วพี่สู้ๆนะครับ ออกรถไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เรื่องยากคือทำไงจะพอ <laughs> จ่ายค่างวดให้ตรง <laughs> เดือนชนเดือนเลยผมก็เช่นกันนะ <laughs> สู้ๆเด้อใครที่พลาดคันคราวแล้วเมื่อวานนะครับของพี่ประสงค์พี่มาเอาคันนี้ได้เลยนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ รอราคาอีกนิดนึงนะครับป้ายราคายังไม่มา แต่ออปต้าคันนี้มาแล้วนะครับ เบาที่สุดแล้วในร้านนะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือราคา 109,000 บาท เดี๋ยวรอข้อมูลอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับใบราคามาแล้วคือราคานี้แน่นอน แต่ข้อมูลตัวรถเนี่ยผมต้องรออีกทีหนึ่งนะครับ รอทาง CNN เขารายงานมาก่อนนะครับ <laughs> ผมถึงจะมารีวิวให้พี่ได้ นะ แต่ที่แน่ใครจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ มาดูรถไม่ถูกใจเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่าน คืนเงินจองรู้สึกว่าคันนี้จะไม่มีค่างวดนะครับ น่าจะขายเงินสดนะครับ ต้องขออภัยด้วยคันนี้ขายเงินสดนะครับ เท่าที่ผมดูมันไม่มีค่างวด นะครับ ไม่มีดาวก็คือขายเงินสด 109,000 บาท รับรถพร้อมเล่มได้เลย รถสวยน่าใช้นะครับ ซิตี้สีทองก็เช่นกันแจ๊ส2013 ยังอยู่นะครับ ซิตี้2010 ถ้าจำไม่ผิด 11 นะ ผมไม่ได้เอาแว่นมาด้วย11 นะครับ คันนี้สวยดีนะข้อมูล โอเค เดี๋ยวพี่ชนะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราส่งมอบกัน นะครับ ขออนุญาตตัดภาพไป เดี๋ยวเราเตรียมส่งมอบกันเลยนะครับ นอกนั้นก็ยังอยู่นะครับ Bio Maze Swift นะครับ Tiida นะครับ Honda Jazz นะครับ Civic นะ แต่ FB ผมไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เพิ่งรีวิวไปตะกี้นะครับ ใครที่ดูแล้วก็มาต่อคลิปนี้นั่นเองนะครับ FB ผมไม่แน่ใจ วิโก้ยังอยู่นะครับ ยาริสมาแล้วแล้วราคาก็มาแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ 269,000 บาท 269,000 บาท เท่ากับ BO เมตรเลย นะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นรถมือเดียวหรือนะครับ แล้วก็ดูจากรุ่นปีก็คือปี 2012 นะครับ น่าขับนะ น่าใช้ด้วย นะ ยังดูดีไม่ตกรุ่นนะครับ มาดูได้เลย เดี๋ยวรอดูข้อมูลอีกทีหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ Honda Jazz คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาดูรถได้นะครับ มิวเซเว่นยังอยู่นะครับอีซูซุไฮแลนเดอร์ยังอยู่นะครับนี่ครับ วีโก้สมาร์ทแคปยังอยู่นะครับ มาดูได้เลยนะครับ ถูกใจยังไง หรือมีคันเก่ายังไงเอามา turn ได้เลย นะคุยรายละเอียดกับทางพี่แอนที่ร้านนะครับ ได้นะครับ ถูกใจยังไงก็คุยราคากันที่ร้านได้เลยนะครับ ซิตี้2013 ก็ยังอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอไปส่งมอบของพี่ชนะแล้วกัน นะครับ ส่งมอบกัน น้องกิตมีของอะไรมามอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าไม่ได้พูดเสียงเล่นการทองเสาขึ้นนะครับ แล้วก็ลงตรงนี้สี่โมงนิดนึงนะครับ ใช่ เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ยินดีกับพี่ชนัทด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม น่ารักมากๆเลย นะฮะ วันส่งมอบนี้ออร่าออกสวยมากนะครับ <laughs> ไปแล้วนะเรียบร้อยครับสำหรับ โตโยต้าอเวนซ่าขอบพระคุณครับ <laughs> น่ารักครับ <laughs> ก็ขอให้พี่ชนะเฮงๆร่ำรวยนะครับ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับพี่ นะฮะที่สำคัญนี่คือสุขภาพทั้งนั้นเลย นะจริงๆครับพี่ ผมเคยเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเขาแล้วเนี่ยเส้นพลิกที่ขาแบบ เดี้ยงเลยอ่ะมันเดินไม่ได้อะเจ็บมาก ผมเลยบอกโอ้ ไม่มีอะไรสู้กับสุขภาพละมีเงินทองก็สู้สุขภาพที่ดีไม่ได้ ไปแล้วนะเฮงๆร่ำรวยครับพี่ นะฮะใครจะมาก็ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะเลยถนนลำลูกกาซอย9มาร้านอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์นะครับ search GPS ตามนี้มาก็ได้นะฮะก่อนมาไงรบกวนโทรนิดนึงนะครับก่อนมายังไงรบกวนโทรนิดนึง นะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวออปต้า ถ้า ข้อมูลไม่น่าจะมาพรุ่งนี้นะผมน่าจะมารีวิวพรุ่งนี้แต่ถ้าใครดูคลิปแล้วสนใจ กับแลนเซอร์หรือว่ายาริสเนี่ยใครสนใจยังไงก็ ขอเบอร์ชื่อกับเบอร์โทรนะติดต่อกลับเดี๋ยวผมให้พี่แอนติดต่อกลับก่อนนะครับเรื่องรายละเอียดข้อมูลผมตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยคือออกมาแล้วนะฮะ ตามนี้เลยนะครับออปต้า 109,000 บาทนี่คือราคาเงินสด นะครับ ข้อมูลตัวรถผมไม่มี CNN ยังไม่ได้ส่งข้อมูลมานะฮะรอข้อมูล CNN แล้วก็แลนเซอร์ใครที่พลาดของพี่ประสงค์อย่างที่ผมบอกมาเอาคันนี้ได้เลยนะฮะใครที่พลาดแลนเซอร์มาเอาคันนี้ได้เลยยาริสหรือใครที่ชอบโตโยต้าอยากขับยาริสมาแล้ว <laughs> ใครที่พลาดยาริสมาได้เลย7837โอ้โห7หน้า7หลังด้วย สวยดี นะสวยมาก น่าขับปี 2012 คร่าวๆนะครับ อาจจะ 13 ก็ได้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะฮะ น่าใช้นะครับยาริสมาแล้วคันแรก จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับคืนเงินจองมาดูรถไม่ถูกใจคืนเงินจองนะครับ firm พี่แอนโอนไวนะครับ <laughs> เชื่อเหอะว่าไอ้เรื่องเถอะพี่ นะหรือว่าอยากปรึกษาทางไฟแนนซ์ก็ได้นะครับหรือว่าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่มั่นใจเดี๋ยวจะมาเสียเวลารบกวนติดต่อคุยกันก่อนครับถ้าพี่แอนสแกนแล้วเนี่ยว่าได้ที่จองเลยนะครับจะได้ไม่พลาด นะฮะ ถ้าพี่แอนบอกว่าต้องลองเซ็นไปก่อนก็ต้องลองเซ็นแต่ถ้าไม่ต้องกลัวถ้าไม่ผ่านก็คือเงินจองอยู่แล้วมันมีโอกาสทั้งผ่านและไม่ผ่านแต่ถ้าเมื่อใดพี่แอนสแกนแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะผ่าน80ขึ้นไปนะครับดีไม่ดี90ด้วยถ้าพี่ขอให้พี่บอกตรงๆนะมีอะไรบอกให้หมดนะพี่ห้ามกักเด็ดขาด อันนี้เป็นเรื่องสำคัญของไฟแนนซ์นะครับเพราะว่าเช่น พี่บอกว่าพี่ไม่ได้ติดแต่เซ็นไปมันติดแน่นอนเพราะมันโชว์อยู่ในระบบนะเราจะได้แก้ไขให้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่นะ ร่วมด้วยช่วยกันได้รถแน่นอนนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกแดดออกนะฝนตกน้ำท่วมวันก่อนเนาะฝนตกน้ำท่วมเฉยเลย นะฮะช่วงนี้ก็เริ่มร้อนอีกแล้ว นี่มันหน้าอะไรพี่หน้าร้อนหน้าฝนหน้าฝน <laughs> นะอย่างที่ผมบอกไปใครที่มีโครงการก็ ลองดูครับฝากกดติดตามด้วยนะครับรถบ้านรถสวย 4G นะครับใครที่ชอบรถสวยรถมือสองนะรถบ้านๆนะจัดไปเลยนะครับกดติดตามไว้นะครับเหลืออีก 5,000 คนจะถึง 100,000 ติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ทางเพจก็ 2,000 29,000 นะพันคนแล้วจะ 30,000 แล้วนะครับอีกประมาณไม่กี่ร้อยคนอะ เท่าที่ผมดูนะ ก็ใครผ่านมาก็ลองแวะมาดูแล้วกันครับตามนี้นะครับเนาะไปแล้ว นารีไปลงคลิปพี่ก่อน <laughs> ตอนนี้จะเที่ยงละ ลงคลิปน่าจะมาประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปรบกวนโทร9โมงถึง5โมงเย็น9โมงถึง5โมงเย็นถ้าโทร6โมงติดก็ติดแต่ถ้าไม่ติดรบกวนโทรวันต่อไปนะพี่นะ รบกวนโทรวันต่อไปนะเบอร์ 0852491987 นะครับคันนี้มีรีวิวแล้วนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ